สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องช่วงยามบ่ายครับ ตอนนี้ก็ 14:14 ครับ อยู่กับถนนเส้นขุขันธ์ศรีสะเกษครับ มาแถวแถวโรงเรียนกันจาน ตำบลดองกำเม็ดนะครับ เฮาสิเข้าไปทางนี้นะครับ เข้าบ้านกันจานนะครับ โอ้ย เลยครับ เอาเลยกะลงทางนี้แล้วเนาะ <laughs> เลยหมู่บ้านครับ ขออนุญาตกลับรถก่อนครับ เนื่องจากว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ครับ ก็เลยขับรถไกลครับ เพิ่นรื้อป้ายออกนะครับ นี่ครับ บ้านกันจานครับ อ่ะ ไปพี่น้อง ถอยมาตั้งหลักใหม่แล้ว เข้าหมู่บ้านครับ เดี๋ยวไปที่วัดบ้านกันจานครับ ไปหาพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะครับ เพิ่นได้สั่งผลิตภัณฑ์ โอ้ น้ำท่าดีครับท่านนี้ น้ำดีครับ เข้าหมู่บ้านไป เดี๋ยวฮอดวัดนะครับ
เอาขับมาสักพักครับ กลับมาฮอดทางเข้าครับ วัดกันจานครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ขออนุญาตโทรหาพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อก่อนนะครับ เพิ่นอยู่กุฏิทางไหนน้อมื้อนี้ บรรยากาศความร่มรื่นนะครับ ภายในวัด นี่ล่ะพี่น้องครับ บรรยากาศ เข้าวัดเข้าวานี่มื้อนี้ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว กราบนมัสการครับ โทรหา เอาสาหร่ายแดงอย่างเดียวครับ สาหร่ายแดงอย่างเดียว ได้ครับผม โอ้ ลูกสมุนของเรา อยู่กับบรรยากาศครับ วัดกันจานพี่น้อง มีน้องมาเล่มกินหญ้าอยู่นี่ ร่มรื่น ร่มรื่นครับ โอ้ สี่แล้ว ทีมงานครับ
แล้วหมดไปสี่ขวดห้าขวดเลยเด้นี่
เดือนที่แล้ว
เออ
กินไปสี่ห้าขวดแล้ว
เออ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ให้ซื้อให้ผู้เฒ่าทางพุ้นนำ
ครับ
เดี๋ยวว่าลูกสาวไปซื้อนะ
<laughs>
ไปซื้อในร้าน
ครับผม พี่น้อง เดินทางครับผม ครับ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านครับ ที่สั่งซื้อน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมโกลด์ไปฉันครับ ย่างตามต่อยต่อยๆ เลยบัดนี้ บ่ไปบ่ทางนี้ ไปนำเขาบ่ ไปอยู่ครับ โอ้ นี่ละบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับ เสร็จภารกิจแล้ว ถอยบัดนี้ เดินทางกันต่อพี่น้องครับ นะ นี่ละการเดินทางครับ ไปวัดก็มี ไปตลาดก็เคย ไปท่งไฮ่ท่งนาแน่นะครับ สลับสับเปลี่ยนบรรยากาศเก็บภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่าน อย่าลืมครับ อยากได้น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมโกลด์ของบ่าวบุญมาพันดวง ไปดื่มไปทานก็ติดต่อสอบถามครับ 089 422 3471 นะครับ 089 422 3471 คลิปนี้ลาไปซะก่อน พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ